สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.พบกับรายการเพชรพระไตรปิฎกนะครับ ในสัปดาห์นี้เรามีพิธีกรรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ คือ คุณชัญญาบุญเกิด นะครับ อีกหนึ่งท่าน ร่วมดำเนินรายการด้วยกันในวันนี้นะครับ และทุกๆวันนะครับ อาทิตย์ ในรายการก็จะมีพระเดชพระคุณพระศรีวชิราภรณ์เปรียญธรรม9ประโยคด็อกเตอร์มาร่วมให้ความรู้ความกระจ่างในเรื่องเกี่ยวกับ พระไตรปิฎกในข้อมูลเกี่ยวกับพระไตรปิฎก นะครับ วันนี้ก็นมัสการครับมาถึงแล้ว
เจริญพร
นมัสการค่ะ
ก็เป็นประจำที่ทางรายการเพชรพระไตรปิฎกซึ่งมีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าวาดวัดยานนาวาคือพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณท่านได้เมตตาตั้งชื่อให้
ครับ ครับ
เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว
ครับ
ที่ เราได้พูดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนว่า ได้ปรารภถึงอาจารย์ชโยดมดำรงชีพที่ท่านได้เสียชีวิตไปกระทันหันแล้วก็ได้พูดถึงประวัติของโยมอาจารย์แล้วก็
ครับ ที่ได้เสียชีวิตไปครับ ครับ
พูดถึงเรื่องสาเหตุของการตายว่ามีกี่ประการบ้างแล้วก็ในส่วนของโยมอาจารย์เนี่ยอยู่ในประเภทไหนของการเสียชีวิต
การตาย การตายการเสียชีวิตนั้น
ที่เป็นลักษณะของเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ครับ
เรียกว่ากรรมเข้าไปตัดรอน
ครับ
ทีนี้ในวันนี้ <coughs> เราก็จะได้พูดถึงในเรื่องของศีลห้า โดยปกติ ในช่วงที่โยมอาจารย์ชโยดมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้ดำเนินรายการร่วมกับอาตมาก็ได้พูดไปบ้างพอสมควรแล้ว
ครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ย เป็น นโยบายทางคณะสงฆ์ที่เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จ
แทน
พระสังฆราช เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ย
ครับ
ท่านได้มีนโยบายที่ชัดเจนว่าให้พระหรือว่าวัดต่างๆเนี่ย เน้นในเรื่องของศีลห้า
รณรงค์หรือเปล่าครับใช้คำว่ารณรงค์
เจริญพร รณรงค์ให้ จึงให้เกิดมีหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับ
ค่ะ
ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็รวมถึงทั่วประเทศด้วยทั้งต่างจังหวัดทั้งหลาย
เป็นกิจกรรมในหมู่ในของกลุ่ม
ของคณะสงฆ์
หมู่บ้าน
ญาติโยม
ที่ทางโดยมีคณะสงฆ์เป็นแกนนำคือเป็นหลักสำคัญในการเป็นผู้นำในการรณรงค์แล้วก็
อ๋อ เราให้ชาวบ้าน เข้า มารณรงค์เพื่อจะให้รักษาศีลห้ากัน
เจริญพร
อ๋อครับ
อันนั้นในฐานะที่ เวลา พุทธศาสนิกชนเนี่ยทำบุญทำกุศลต่างๆเราจะได้พบว่าต้องมีไหว้พระรับศีลก่อนเป็นอันดับแรกอย่างเมื่อ
อ๋อใช่ใช่ เขาว่าอาราธนาศีลใช่ไหมครับ
เจริญพรอย่างเมื่อเช้าวันที่
ครับ
20 พฤษภาคม
ครับ
ที่เราทางสมาคมของเราได้จัดให้มีทำบุญครบรอบ
ครับ
การก่อตั้งสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนามาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ครับใช่ ครับ
2552 52 ใช่
52ใช่ครับ
ที่พระเดชพระคุณพระบรมวชิรญาณท่านได้เมตตาตั้งชื่อให้
ครับ
ว่าสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนา
ครับ
และทีนี้พระเดชพระคุณก็ปรารภว่า เมื่อตั้งอยู่ที่วัดยานนาวาแล้วก็ ท่านเมตตาตั้งชื่อให้ ก็ ต้องมีคำต่อท้ายว่าวัดยานนาวาด้วย
วัดยานนาวาด้วยเลยครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้นะครับเมื่อก่อนนี้ใช้ว่าสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาเท่านั้น
เพราะว่าทำงาน ไม่ได้ใช้ เจริญพร
ตอนนี้ก็มีต่อท้ายว่าวัดยานนาวา
เจริญพร
ครับ
ความจริงอาจารย์ชดมก็มาทางสมาคมได้ทราบว่าจะคุณโยมอานนท์กับคุณโยม
ครับ
ชัญญา
ชัญญา
ชัญญาเนี่ยได้เป็นผู้ชักนำให้อาจารย์มาดำเนินรายการใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้ว รายการเพชรพระไตรปิฎกคงจะไม่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะหาคนมาเป็นจิตอาสาจริงๆเนี่ยหายากมากเพราะว่า
ครับ ยาก
สถานีเพิ่งก่อตั้งแล้วก็
ใช่ครับ
การดำเนินการต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็คนที่จะมาจัดรายการเนี่ยเราก็ไม่มีค่าตอบแทนให้
ครับ
ค่ะ
ต้องเป็นคนที่มีจิตอาสาจริงๆถึงจะทำได้
มาบังเอิญช่วงนั้นน่ะที่ให้อาจารย์มาเนี่ยยุให้อาจารย์มาเนี่ยเพราะว่าผมรับผิดชอบจัดรายการอีกรายการหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับรายการ
เจริญพร
ปัญหาชีวิตและสุขภาพ
อ๋อเจริญพร
เกี่ยวกับ ด้านสุขภาพของพระเพราะว่าทำนอกจากที่สมาคมเป็น กิจกรรมเกี่ยวกับด้านความดีแล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับศูนย์สุขภาพวัดด้วย
อ๋อเจริญพร
สุขภาพพระไปอบรมที่วัดสามพระยา มาหลายคนนะ
อ๋อเจริญพรเจริญพร
อาจารย์ชโยมก็ไปด้วย
อ๋อ
ครับเกี่ยวกับการที่จะตรวจสุขภาพยังไงทำยังไงพระถึงจะมีสุขภาพดีเพราะส่วนใหญ่พระเนี่ยจะฉันอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
มักจะไม่ได้เลือก
อ๋อเจริญพร
มักจะไม่ได้เลือกก็คือ ถวายอะไรก็ต้องฉันอย่างนั้น
เจริญพร
เราก็มานิยมรณรงค์ชาวบ้านกันว่าให้ถวายแต่สิ่งของที่มีประโยชน์
เจริญพร
ครับให้นึกถึงสุขภาพด้วย
ค่ะแล้วนอก
นั่นนะครับ
แม้แต่โรงพยาบาล ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นประธานมูลนิธิที่ว่าโรงพยาบาล50
ครับ
พรรษามหาวชิราลงกรณ์ก็มีนโยบายในเรื่องการเชิญชวนหรือแนะนำให้ญาติโยมเนี่ยถวายอาหารสุขภาพ
ครับ ครับ
ลดมันลดหวาน
อันนี้สำคัญนะครับสำคัญนะครับเพราะรู้สึกว่าพระผู้ใหญ่แต่ละองค์แต่ละองค์นี่ท้วมๆทั้งนั้นนะครับอาจารย์
เจริญพร ก็คือบางทีเลือกไม่ได้โยมถวายมาไงก็ต้องฉันตามนั้นแต่ถ้า
ครับนั่นแหละครับ ต้องฉันนั่นแหละครับ
โดยเฉพาะนะคะ อยากจะฝากกับญาติโยมนะคะถ้าจะถวายอาหารพระเนี่ยก็ขอว่า จำพวกมันๆเนี่ยเราของดเลยนะคะเพราะว่ามันเข้าไปทำลายสุขภาพเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เจริญพร เจริญพรค่ะ อันนี้ทีนี้ เราก็อย่างที่เมื่อเช้าเราได้จัดให้มีครบรอบ5 ปีก็มีการอาราธนาศีลก่อน
ครับ ครับ ครับใช่
ก็คือว่ามีการรับศีลก่อนก็คือว่าเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งการทำคุณงามความดีทั้งหลายก่อนที่เราจะทำกิจกรรมในการ ให้ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยที่บริจาคข้าวสารเนี่ย
ครับ
ถวายข้าวสารผ่านทางพระเดชพระคุณที่จะนำไปแจกให้กับผู้ ยากผู้มีความต้องการ
ครับ
คือผู้ที่ขาดแคลนดีกว่าเพราะว่า ในช่วงวันที่ 23 24 พฤษภาคมของทุกปีเนี่ยถือว่าเป็น
23 24 2 วัน
งานทำบุญอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณ
ของพระคุณหลวงพ่อ
จัด2วันก็คือทำบุญอดีตเจ้าวาดด้วยมอบทุนการศึกษาให้แก่
ครับ
พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็ให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทั้งหลายที่สอบได้แล้วก็ผู้ที่เรียนดีและยากจนสอบได้นี่หมายถึงว่าสอบธรรมศึกษา
ครับ ครับ
ได้ในนามสำนักเรียนวัดยานนาวา
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาก็สอบได้ประมาณ 2,000 กว่าแต่เราไม่ให้ทั้งหมด
โอ้
2,000 คนแต่เป็นเพียงแค่ว่าให้ โรงเรียนที่ส่งเข้า
อ๋อ
สอบเนี่ย
อ๋อให้เป็นโรงเรียนไป
เจริญพรให้โรงเรียนละ 10,000 บาท แล้วให้ทางโรงคือว่าถือว่าเป็นบำรุงโรงเรียนไป
อืม อ่า ให้เป็นเงินไปต่อยอดให้โรงเรียนไปต่อยอดครับ
เจริญพร ทีนี้ทาง นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนาก็ได้ ประชุมร่วมกับทางสมาคมนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะคณะกรรมการแล้วก็ได้มากราบเรียนพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดแล้วก็ได้มาปรึกษาอาตมาด้วยในฐานะที่อาตมาก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาของ
ครับ
ค่ะ
สมาคมว่าอยากจะทำอะไรที่เป็น เหมือนกับว่า ถวายมุทิตาสักการะให้แก่พระเดชพระคุณเนื่องในโอกาสที่พระเดชพระคุณเจริญ
ครับ
อายุวัฒนมงคล
78
78 ปีเนี่ย
ครับ
โดยปกติสมาคมก็จัดงานทั้งวันแม่วันพ่อ
ครับวันพ่อแล้วก็ลูกกตัญญู
วันมาฆบูชา
แล้วก็มาฆบูชา
มาฆบูชาด้วย
แล้วเนี่ย ในฐานะที่ ท่านก็มีอุปการะคุณคือว่าองค์อุปถัมภ์ถือว่าเป็นองค์อุปถัมภ์
ครับอุปถัมภ์ตลอดเลย
ของสมาคมเนี่ย ได้อาศัยตั้งอยู่ที่วัดยานนาวาเราจะทำไงตอบแทนท่านก็คือว่า
ครับ
จัดให้มีการแจกทาน
ค่ะ
ครับ
แจกข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ขาดแคลนเนี่ย ในวันที่ 23
ครับ
ช่วงบ่ายค่ะ
พฤษภาคมช่วงเช้า
ช่วงบ่าย
ช่วง
เพราะ
ช่วง 9 นาฬิกา
จะเป็น
งานเริ่มตั้งแต่เช้า
งานเริ่มตั้งแต่เช้าแต่จะแจกอาหารช่วงบ่าย
เจริญพร แต่ว่า แจกช่วง 9 โมงเห็นว่างั้นเปลี่ยนแล้วน่าจะเป็น
9 โมง
9โมงเช้า
เห็นแม่ชีบอกจะมา ช่วงบ่ายนะคะ
อ๋อ
ช่วงบ่ายนี้จะเป็นงานของวัดที่มีมอบทุนการ
ของวัดใช่ไหมคะ
อื
ศึกษา
อ๋อ9
ม
แล้วก็
โมงเช้า
ทำบุญอดีตเจ้าวาด
อ๋อ
แต่ มาปรึกษาอาตมาว่าเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยเป็นกิจกรรมของวัดเนี่ย
ค่ะ
ตอนเช้าก็ ต้องทำกิจกรรมที่ถวายเป็นถวายสักการะแด่ท่านก็คือว่าแจกข้าวสาร เห็นว่าแจกเท่าไหร่นะเป็นพันหนึ่ง
พันกว่า
2,000 สองรู้สึกรวม 2,000
ร่วม 2,000 นะคะ
รวม 2,000
ฮะ
เพราะว่ามีผู้มีจิตศรัทธามา
ก็มี
มีข้าวมีปลากระป๋องมีไข่
ร่วมกันมากมายเลย
เจริญมา
ครับแล้วก็อีกหลายอย่างน้ำ
น้ำ ค่ะ
ใครนี่รู้สึกจะทอดแจกทาน
ใช่ฮะทอด
ทอด
ให้ทาน
จากฐานให้ทานเป็นอาหารกับ
เป็นอาหารเป็นข้าวกล่องค่ะ
แต่ว่าข้าวเนี่ยเราแจกในลักษณะว่าคนละ
เป็นข้าวสาร คนละ 1 5 กิโล
5 กิโล 5 กิโล
ค่ะ
ก็มีผู้มีจิตศรัทธาเมื่อเช้านี้ก็ประกาศรายนามหลายท่าน
ครับหลายท่าน
ถ้าจำไม่ผิดหรือถ้าจำได้ก็มีหลักๆก็คือโยมสุชดาจีราภิวัฒน์
สุชาดา
และคณะ
แม่ชีสุวรรณา
คุณสุจัญญาภาภักพานิคุณ
แม่ชีสุวรรณา ครับแล้วก็คุณปริศนาก็บริจาค
ค่ะ
อ๋อเจริญพร
ครับแล้วก็
ดร.เลิศรักษ์
ดร. เลิศรัตน์ดร.ภูริศ
ค่ะ ค่ะ
หลายท่านนะหลายท่าน
แล้วก็มีเราสองคนด้วย
ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเป็น
เป็นครั้งแรกครับที่ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะค่ะ
ครั้งแรก
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะเคยทำมาแล้วแต่ว่าทำใน
ของสมาคม เคยทำแต่ว่า
เคยทำนานแต่
นาม ของแม่ชีใช่ไหม
ใช่ครับทำนาแม่ชีแล้วก็สมาคมเนี่ยไปช่วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเจริญพร
นะครับตอนนี้สมาคมทำเอง
ที่นี่ที่วัดยานนาวาก็ถือว่ามีสถาบันแม่ชีไทยวัดยานนาวา
ใช่ครับ
โดย
แม่ชีสุวรรณา
แม่ชีสุวรรณจิตพ่อค้าซึ่งเป็นหัวหน้าแม่ชีของวัดยานนาวาเนี่ย
จิตพ่อค้า ครับ
ก็จัดให้มี การถือศีลกินเจแล้วก็มีการแจกทานด้วย
ครับ ใช่ครับ
หรือแม้ช่วงตรุษจีนก็มี
ครับ
แจกทานเหมือนกัน
มีแจกทานกัน
ค่ะ
ทางสมาคมไป ร่วมไปช่วย
ครับส่วนใหญ่ไปทำกิจกรรมด้วย
เจริญพรแต่ทีนี้ปีนี้สมาคมจัดเอง
ครับ ครับใช่
ค่ะ
ก็ถือว่า ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยอย่างเกินความคาดหมาย
หลายฝ่ายหลายฝ่าย ใช่ครับเกินเลยครับ
เห็นบอกว่าพอแล้วก็คือว่าเกินแล้ว
<laughs> เคยเกินแล้วครับเยอะมาก
แต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ปิดโอกาสว่าใครอยากจะมาร่วมอีกด้วย
ถ้ามาร่วมวันนั้นมาเลยก็ได้ฮะวันนั้นมาเลยก็ได้
ก็ได้ เจริญพร ถ้าเงินเหลือหรือว่าข้าวเหลือเราก็จะไปแจกที่ต่างจังหวัดหรือว่า
ใช่ครับ
ใช่
เอาไว้เก็บไว้เป็นกองทุนเพื่อจะใช้ในโอกาสต่อไป
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นที่ปรารภว่าการที่ทำบุญทำกุศลอะไรเนี่ยก่อนเนี่ยต้องมีรับศีลก่อน
รับศีลก่อน
แล้วก็ถึงจะดำเนินการกิจกรรมนั้นๆทีนี้ในเรื่องของศีลเนี่ย
ครับ
โดยชาวพุทธโดยทั่วไปเวลารับก็รับเป็นภาษาบาลีใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่ปาณาติบาตปาณาติปาตาเวรมณี
ปาฏิปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จนถึงสุราเม
ราเมรยะมัชฌปมา
เมรยะ ชาปมา
ถึงศีลข้อที่ 5เนี่ย
ข้อที่ 5
บางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามาวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำ
ครับสงสัยครับอาจารย์ ทำไม ต้องรับหรือกล่าวเป็นภาษาบาลี
คือเป็นธรรมเนียมที่คณะสงฆ์ได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ ในสมัยอดีตนะครับ
อ๋อ
ว่า ถ้าคือเพื่อให้เป็นการสมาทานตามพระที่ท่าน
อืม
ทรงศีล
ครับ
ท่านจะพาว่าไปตามนั้นโดยการสมาทานก็มีสมาทานด้วยตัวเองก็ได้ที่บ้านว่าตั้งใจว่าจะงดเว้นจาก
อ๋อ
ศีลจากข้อห้ามตั้งแต่ข้อ 1ถึงข้อ5แต่ว่าถ้ามาที่วัดหรือว่ามารับจากพระที่ทรงศีลเนี่ย
ต่างๆครับ
โดยเฉพาะว่าตามภาษาบาลีก็ถือว่าเป็นภาษาที่พระเจ้าได้ใช้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
อ๋อใช้ภาษาตั้งแต่พระพุทธเจ้าแล้วใช้ภาษานั้น
เจริญพรแต่โดยความหมายโดยทั่วไปเนี่ย คนที่รับก็รู้กันอยู่
อ๋อ
โดยทั่วไปอยู่แล้วแต่อาจจะรู้ใน
อืม
อาจจะความหมายอาจจะยังไม่ลึกซึ้งแต่ว่าถ้าใครที่มาวัดมาเข้าวัดเป็นประจำเนี่ยได้ยินได้ฟัง
ใช่ครับ น่าจะเข้าใจ
พระเทศน์ก็จะเป็นเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ
แต่เชื่อแน่ว่าคนที่รับศีลก็คือจะรู้ความหมายในแต่ละข้ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้ารับตามพระก็ถือว่าเป็นภาษาที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นภาษาที่
อ๋อ
พระเจ้าได้ใช้มาสมัยพุทธกาลก็รับไปตามที่พระท่านให้
อ๋อ
แต่ความหมายก็เข้าใจกันอยู่
อืม
แล้วอย่างนี้จะขอกลับเรียนถามท่าน พระคุณเจ้าว่าพระอาจารย์นะคะว่าการรับสมาทานศีลแล้วเนี่ยนะคะ5ข้อศีลที่เรา
เข้าใจ
ผู้คนปกติเนี่ยรับศีล5ข้อใช่ไหมคะ5 ข้อและถ้าหากว่าผู้ที่รับสมาทานศีลแล้วเนี่ยทำผิดศีลสักข้อหนึ่งอย่างเงี้ยถือว่าเราผิดศีลไหมคะ
เจริญพร ก็ถือว่าผิดศีลข้อนั้นๆนะฮะ คือว่าจะทั้ง5ข้อเนี่ยมัน
เฉพาะ
ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดก็คือเหมือนกับว่าเป็นความด่าง
แยก อ๋อแยกเป็นอิสระซึ่งกันและกัน
เหมือนกับว่า แล้วแต่ว่าถ้าวิสงวิสงก็คือเป็นแผนกแผนกคือสมาทานแต่ละข้อแต่ว่าถ้าไม่มีวิสงวิสงก็คือ
อ๋อ
สมาทานทั้งหมดเนี่ย ก็ถือว่า
อ๋อ
ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าขาด
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อที่คำว่ามีคำว่าวิสุงวิสุงลักขณทายะใช่ไหม
ถ้าสมาทานเฉพาะข้อ เจริญพรแต่ว่าถ้าเราสมาทานศีลมีความตั้งใจรักษาศีลรับไปทั้ง5ข้อแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าไปผิดข้อใดข้อหนึ่งมันศีลมันก็ไม่ครบทั้ง5 ข้อก็เหมือนกับว่า
ครับ
มันด่าง
อ๋อมันด่าง
มันด่างมีรอยด่างพ้อยไปแล้ว
มีด่างพ้อยมันไม่สวยงามเหมือนกับว่าคนที่
ก็
ไปพฤติปฏิบัติธรรม แต่ มี สมมติว่าไไป
ดื่มสุราประมาณนี้
ดื่มสุรา
อืม
ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามตามก็ถือว่าไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์แบบ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเพียงแค่ ผู้ที่ รักษาเฉพาะข้อใดข้อหนึ่งมันก็ดูไม่ดีเหมือนกับว่าคนที่
รักษาเฉพาะ บางข้อเท่านั้น อ๋อครับ
ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหม
ครับ
ไม่มีความโหดร้ายไปแทงไปฆ่าไปสัตว์อะไรแต่ว่าไปเบียดเบียนสัตว์ ไปทำไปตีไปรังแกไปเตะ
อ๋อ ไปแกล้ง
ไปทำอะไรเงี้ย
เออ
แล้วจะถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
นั่น <laughs> โอ้โห
อื ม
ก็คือว่า
โอเค
ศีลเนี่ยมันไม่ขาดเพราะว่าไม่ได้ไปฆ่าแต่ว่ามันด่างมันพ้อยไป
ครับ อืม
มันดูความไม่สง่างามคือจิตใจเนี่ยเหมือนไม่มีเมตตา
อ๋อ อืม
อันนี้คนที่รักษาศีลที่ไม่ครบเนี่ยอย่างพระ มีศีล227แล้วก็เณร10ข้อเนี่ยถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งมันก็เป็นเณรที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเป็นไม่เป็นพระที่ไม่สมบูรณ์
ครับ อืม อืม
ก็คือว่ามีความด่างพร้อยในศีลของตนเองก็ไม่สวยงามนะ
อืม
ค่ะ
แล้วเห็นโยม
และ
ชัญญาจะถามนะว่าบางคนรักษาศีล แล้วเนี่ยยังไม่ได้ดีอะไร
อ่า ใช่ค่ะมีคนมาบ่นอยู่เรื่อยๆว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นคนที่เขาทำความดีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ปฏิบัติธรรมถือศีลทำบุญทำทานแล้วก็ทำดีอยู่เรื่อยๆแต่ทำไมชีวิตเขาถึงไม่ได้ดีทำไมชีวิตถึงมีแต่ความทุกข์ความลำบากก็อยาก
เจริญพร
กราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้ค่ะ
เจริญพร การทำความดีเนี่ยถ้ามองในแง่ของหลักศาสนามันก็มีสองอย่างคือ ของดีกับความดี
ค่ะ
บางคนคิดว่าการทำความดีเนี่ยจะได้ของดีของดีก็คือทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่า สิ่งที่คน ยกย่องบูชาสรรเสริญเนี่ยก็ถือว่าเป็นของดี
ครับ
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งก็คือความดีก็คือว่าทำไปแล้วเนี่ยจิตใจสบายมีความอิ่มเอิบมีความ ลดละกิเลสตัณหาหรือละความตนีออกจากจิตใจได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความดีแต่โดยมากเนี่ยคนที่ทำความดี ก็หวังที่จะให้มี ลาภยศสรรเสริญมี
ค่ะ
อืม
ทรัพย์สินเงินทองเยอะเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย บางทีมันจะได้หรือไม่ได้นี่มันมีเงื่อนไขของมันอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้แน่นอนก็คือว่าความอิ่มเอิบความสบายใจคือความดี ทำดีก็ได้ความดีคือได้ความอิ่มเอิบสบายใจส่วนของดีเนี่ยก็คือลาภยศสรรเสริญ หรือทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันต้องทำให้ถูก
ครับ
สี่อย่าง
อืม
ก็คือหนึ่งทำให้ถูกที่
ครับ
สมมติว่าสถานที่ที่นั้นเนี่ยเขา มีแต่คนที่ไม่ค่อยดี
ครับ
คนที่สมมติว่าในองค์กรหนึ่งเนี่ย เจ้านายเนี่ย ชอบคนที่ อะไรประจบสพภาษาชาวบ้านเลียแข้งเลียขา
ครับ ไม่ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าคนที่ทำความดีแทบตายนี่ไม่มองไม่เห็น
อืม
อันนี้ก็คือว่าเราไปทำความไม่
ไม่ถูกที่
ไม่ถูก
ถูกที่
<laughs>
ที่
<laughs> ไม่ถูกที่
อ๋อครับอย่างนี้เอง
มันก็เลยไม่ได้
ครับ
ของดีคือว่าไม่ได้การยกย่องสรรเสริญหรือว่าปรับขึ้นเงินเดือนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้ถูกการ
ครับ
สมมติว่า คนคนหนึ่งไอ้ที่สมมติว่าเรามีสิ่งของมีอะไรต่างๆเราอยากจะไปช่วยคนแต่ว่า เขาเป็นการเวลาที่เขาไม่ต้องการ
อืม
อืม
อย่างเช่นว่าคนที่ประสบ
มันก็ไม่มีประโยชน์
บางทีคนประสบ ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยตามอย่างพวกทางเนปาลที่ว่าเกิดแผ่นดินไหวหรืออะไรต่างๆนี่บางทีเราถ้าช่วงไหนเขาที่มีความสุขมีอะไรอยู่เนี่ยเราเอาของไปให้เขาอาจจะไม่ต้องการเพราะว่าไปถูกไม่ถูกกาลเวลาที่เขาแต่ถ้าในช่วงนี้เนี่ยเขาประสบความทุกข์อยู่เนี่ย
ครับครับ ครับแผ่นดินไหว ครับใช่ ครับ อืม ยังไงเขาก็เอา
เขาเอาเพราะว่าเขาต้องการ
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็คือว่าต้องทำให้ถูกกาลเวลาด้วย
ครับ อืม
แล้วก็อีกต่อมาก็คือทำให้ถูกบุคคล
อืม
สมมติว่าบุคคลนั้นเนี่ย เป็นคนไม่ดี
ครับ
เราไปช่วยไปเมตตาสมมติว่า เราไม่รู้จากเขามาก่อนเนี่ยเราเอาเงินไปให้เขาหรือว่า เห็นเขาตกงานมาเรา สงสารไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรรับเขามาทำงาน
ครับ
ปรากฏว่าเขามาขโมย
อืม
ไม่ถูกไม่ถูกคนหนึ่ง
<laughs> สิ่งของ ในบ้านเขามาบ้านเรา
ครับ อย่างนี้เราทำไม่ถูกคนละ
ไม่ถูกคนก็คือทำกับคนที่ไม่ดี
ครับ ครับ
ส่วนชาวพุทธเราก็ถือว่าพระเนี่ยท่านเป็น ผู้รักษาศีลเป็นผู้
ครับ
บริสุทธิ์เนี่ยเราถวายทานวัตถุสิ่งของหรือว่า ปัจจัยทายธรรมแก่ท่านเนี่ยก็ถือว่าทำถูกคน
ครับ
พระที่ท่านมีศีลมีธรรมจริงเราก็จะได้อานิสงส์เยอะ
ครับ
ทั้งจิตใจเราเต็มใจมีจิตใจที่มีศรัทธาจริงๆเนี่ยมันก็ได้บุญสองต่อด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้ประการสุดท้ายก็คือทำต่อเนื่อง ก็คือว่าถ้าทำบอกว่าเอ๊ะเราบริจาคเงินหยอดใส่ตู้บริจาค100 บาทขอให้ถูกหวย <laughs> ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าขอให้มีลาภยศ
<laughs> งั้น
เรารวยร้อยล้าน
สรรเสริญ คือ ทำครั้งเดียวเนี่ย
เออ
แล้วมันจะให้ปรารถนาสิ่งของเงินทองทันทีทันใดร่ำรวยทันทีทันใดนี่ก็ยาก
งั้น ถ้าพระทำได้นี่พระบอกว่าท่านโยมมาเอาเงินไปหรือเดี๋ยวอาตมา <laughs> รวยเอง ตอนนี้เป็นอย่างนั้นหมดแล้วนะ
เจริญพร คือต้องทำต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ใช่ทำครั้งเดียวหรือสองครั้งหรือว่าทำประเดี๋ยวประดาว
ครับ
ก็ไม่สำเร็จฉะนั้นก็คือต้องทำอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
เหมือนการที่บุคคลนั่งสมาธิภาวนาจะนั่งแล้วเพื่อจะให้หมดกิเลสทันครั้งเดียวเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะอุปนิสัยใจคอหรือว่าบุญบารมีของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่ครับ ไม่เท่ากัน
หรือบางคนเนี่ยมีความดีเยอะแยะแต่ว่าก็ยังฐานะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่ก็เพราะว่าบุญบารมีในอดีตชาติด้วย
ครับ
แล้วปัจจุบันบวกกับปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะไม่ ได้ทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่กล่าวมา
ครับ
บุญกุศลอะไรต่างๆ ของดีที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น ลาภยศสรรเสริญต่าง
ครับเพราะฉะนั้นสรุปครับอาจารย์
เขาคงจะพูดในช่วงต่อไปเพราะช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
ก็
ปิดเบรกค่ะ
ช่วงแรกก็หมดเวลานะครับ
ครับ
รู้สึกหมดเวลาเร็ว
งั้นก็เดี๋ยว งั้นก็เดี๋ยวไว้ช่วงต่อไปไว้พูดกันเกี่ยวกับเรื่อง การทำถูกที่ถูกเวลาถูกคนนะครับ ต่อว่าจะเป็นยังไงช่วงหน้าพบกันครับ